รู้อยู่มันไม่หลุดหรอกยกนี้ขึ้นมันก็ไม่หลุดหรอก
ไหน หลุดอยู่บ่
ไปดูเลยยก
เชื่อพี่อ่ะ
เออเอาเชื่อบอยเอา
โอ้ยปวดแขนแล้ว
เอาคนละ
มันเป็น
คันละสองเอา
สวัสดีครับ
พี่คอยมาดูด้วยเดี๋ยวเผื่อมันแป้งไปโหนเมื่อกี้
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ
ได้ ถ้ามันหลุดเดี๋ยวผมจะใช้พลังภายใน
กว่าพี่จะแพ้ภายในอะมันไปแล้ว
เอาแล้ว
ผมไม่รอพลังพี่หรอก
ไอ้ตรงนี้มันไม่หลุดนี่ทั้งนั้น
นะพี่โอ
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับวันนี้ซุปเปอร์เกรซจะออกโรงครับ
ออกโรงอะไร มันไม่ได้อยู่ในโรงนั่นน่ะ
<laughs> อ๋อ จะมุดโรงงี้บอก
มองยังไงอยู่ในโรง
ซุปเปอร์เกรซจะมุดโรงครับ
ให้ตายสิ
ให้ตายสิ โอ้
อย่ามาปีแถวนี้นะ
ถูกไหม
เพื่อมันโบเตรสจ้ะ
ลงมา เลย
หัวเปล่าวะ
เลยโทรมาเลย
ลุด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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
เลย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 
เร็วสิเฮ้ยหนักเว้ย
เลยเลยเลย
โอ้ เอกเอก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ ดูล้อไหมล้อไม่หมุนเลยไหม <laughs> ลุดเลยนี่
ไอ้อันนั้นหลุดแล้ว
จับดะสั้น
ไอเนี่ยมันต้องสี่ขาเลย
นะ
ยกสี่ขาคนละขา
ยกสิขาได้ดิมันหลุด
เฮ้ยหลุดเด้อ
เอาคนละขาเลย
เอาไปหลุดเด้อ
ไอ้นี่เอานี่ ดูนี่
โอ้ ตายเลย ยืนทีนิ้วก็ไม่ช่วยยกเลยโอ้
เฮ้ยทำไมเนี่ย ต้องขยกดิ
<laughs>
แรงไม่ค่อยดีเลยคนนี้มายก
เอา
ไหวไหมเราไหวไหม
รู้จ้ะ
เอาไหวไหม
เดี๋ยว
พี่ไม่ได้ยกเลย ไม่ไหวไม่ต้องสองคน
เอาฝากด้วย
มานี่มานี่มานี่
กระนุยแบบโอ้
เอออันนี้เบาดีไว้ เอาถือให้หน่อย แม่สาวน้อย
ผมหนักอันนี้
เอา
เดี๋ยวดิ ยังไม่พร้อมเลย เราไปทันไม้ยกทำไมเดี๋ยวโอ้ยเขามาก่อนสิ
เนี่ยยกแล้วเนี่ย
เออดูเว้ย
เอา ยกเลย
มันหนักนะพี่
เอาหนึ่งสอง ยกเองยกเองมาชูมาเลย
เร็ว
เลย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 
เอ้ย
เร็วเร็วเอามาเลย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 
เร็ว
เร็ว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 เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม โอ้
มุนตะข้างหลังบ่
ไปเลยกินทำไมพี่ไปรีบงานเขารอรถรออยู่ ช่วยก็มาช่วยยก
ตอบให้แกด้วยนะ
เออ โอเคพื้นที่เรา ไปโต๊ะ
โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ใส่หูเดิมนี่เลย ไหนโต๊ะ
แล้วเมื่อคืนองค์ไหนเข้าสิงไหม
นี่
มี
มีไหม
มี
ไม่มีบอก
ไม่มีหรอกเข้าอะไรทุกวี่ทุกวันเนาะเจ้าเจอก็มีธุระเหมือนกันเลย
<laughs>
โอ้เมื่อวานวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เจ้าไม่อยู่
เจ้าไปไหนพี่
องค์ไม่อยู่
ลงมาอยู่อันไหนอันยาวสั้น จำได้ไหม
องค์ไม่ลง ดูในระดับความลึกไงนั่นน่ะ
อันนี้ของพี่เออนั่นแหละ
เอา
เออ
ไปค้นที่ไหนครับเนี่ย
ไหนไป
ไปที่ไหน
ใช่ไหมวะ
แล้วนี่
ไอ้นี่แหละ
ได้ดิ
ที่เราวิ่งดินอ่ะ
เดี๋ยวก็ดูปลายว่าเดี๋ยวเข้าลึกเออ
ทงไฟนู่นอ่ะ
ไหนที่
ดี
ตรงหน้าที่สูงเนินอ่ะ
เอาสูงเนินอ๋อ
ตรงที่ จานไปถ่ายอันนี้
สูงใช่ปะ
อ๋อ
ใช่นี่บ่
บันจะเนียงจะนุย
นี่เข้าเดียวไปดิเออ
จะน้อย
บันจุยเนียงนั่นแหละ
ใช่ไหม
ซูเปอร์เกรดจะ
โอ้สรุปแล้วว่าได้กินง่ายหรอกเขา
ไปรับ
ใช่ไหม
200ครับมาทำงาน
อันนี้มันเท่ากันนี่
มาลงตรงขี้ตมนั่นนะ มาลงตรงงานขี้ตมครับ
ตีก่อน
ได้ไหมผมใช่นี่นี่เออตรงนี้มันอยู่
ไอ้สองอันที่อยู่ฝั่ง เข้าหรือฝั่ง
ตอนนี้ก็พักเที่ยงอยู่ครับ กำลังสร้างโต๊ะอาหาร
เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเดิม
<laughs>
พอไอ้เตี้ยบ
ไอ้นี่ทำไมมันอยู่ลึก ไอ้นิดเดียว
เอ๊ะมันต้องอยู่เนี่ยต้องอยู่ฝั่งนี้
ไม่ไอ้คายใหญ่ไอ้คายใหญ่กับเองต้องอยู่นี่ทง
เออ
เออ
มันจะตกลง
ได้
นี่อยากเด็ดเบรกหนูเตรนี่ เบรกหนูเตร
เด็กข้าวลง
เนาะ
ไม่รู้
นี่วิศวะออกแบบ
<laughs>
ว่ามันไม่ใช่เลยด้วย
เอ้า
นี่มันอยู่นี่ท่ะ
ใช่บ่วันแตกอยู่ไหน
แต่อยู่นี่
งานบ่
เออ
มันแม่น
ห่วย
นั่นแหละแตกอะที่โยกไง
เออยาวอยู่อันยาวอ่ะเออคู่กันอ่ะ
โอ้หนอ
โอ้อยากจะนับ <laughs> โอ้สงสัยต้องตามเสียนนท์มาแล้วเนี่ย
อ๋อนี่คือการต่อจิ๊กซอว์นะ อ๋อแต่ทางนู้นเลยตอกใหม่
โอ้โหเคยต่อเข้าป่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
<laughs>
อันยาวอันยาวดิ
หาเสา
ยาวเกิน
จากอันไหนเป็นอันไหนหรอก
มันอยู่อันนี้เลยอันยาว
เออยาวมันต้องคู่อัน
อันยาวนี่อยู่เอออย่างนี้
นั่นแหละ
เออ
เออยาวคู่อันยาว
นั่นแหละถูกแล้ว
นั่นแหละ
เออ
เอา
เออ
อย่างสั้นละ
เนี่ยนี่
ไม่นี่ไม่ไหนนี่
พออาจารย์
นั่นแหละฝั่งนู้นไม่ได้ตอก
เออตอกหน่อยนึงดิเฮ้ยตอกสักหน่อยนึง
อืม
กับข้าว VIP
โอ้
โอ้
เอ๊ะ
หลับเลย
ตัวอะไรตัวจีนวะนี่
โต๊ะเลี้ยว
ตัวเลี้ยว
โต๊ะแม่
แน่นอนเลย ใครเป็นคนออกแบบเนี่ย
ดันให้เข้าวะ
โอ้ระวังเกงหกด้วยนั่น เรียบร้อยครับ
เอ้ ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
จอจานยอยักษ์
เย้
งานนี้
จุย
พี่น้องเอาอันสี่เหลี่ยมเลย แต่เลยเอาแบบนี้
เคยเลือกหมูหอมอาซีเรียม
เราเห็นนี่ไง
แกว่าอย่างนี้แหละคลาสสิกนี่
เออคลาสสิก
<laughs>
ดูคลาสสิก
ตอนแรกแกจะเอาสี่เหลี่ยมมาอยู่แต่กลัวคนที่นั่งตรงเนี้ยไอเอากับข้าวไม่ถึง <laughs> เลยเอาตัวแหลมแหลมมาหน่อย
มันแหลม
<laughs>
ข้าวเยอะไหมพี่ ผมพอจะฝากท้องได้ไหม
เนี่ย
โอ้เยอะ
พี่ต้องไปกินโน่น อาหารเซเว่น
โอ้ยจะกินไอ้อะไรนะ ต้มอะไรนะ ต้มวุ้นเส้น
บางป๋องใส่วุ้นเส้น
ไออาหารญี่ปุ่น
ไม่ใช่ไงหรอก
FC โทรโมยกันเลยรถ
รถอะไร
อะไรนะสี่ประตูอ่ะอยู่สุรินทร์
เยอะไปแล้ว
ว่า รอดูทางนี้ก่อนนะ
ต้องรีบนะ
ราคาล่ะ
ประมาณ ไม่เกิน400,000
ดีแม็กไง รุ่นน่ะ
โกซีรี
โกซีรี
ใครทอดปลา ไม่เคยกิน
สงสาร น้ำมันควันหัวยังไม่สุก
ไอ้ทง ไอ้ทอดปลาเดี๋ยวเอาไฟออกยังไง
ได้เวลาพักเที่ยงแล้วพี่น้อง
ไม่ครับปิ้งเลย
อันนี้ย่างก่อน
ปิ้งแล้วย่างแล้วมาปิ้งต่อแล้วมาทอดต่อ
ตามมาทอด มากินข้าวเลย
อะไร
เอาเสียบอยไปกินข้าวบ่
มา อีหลามากินข้าวอีหลา
เลย
โอ้อิ่มทิพย์แล้วบ่
ฮะ
กินไปตอน9 โมง
อย่าอิ่มทิพย์แล้วนี่
ไม่ใช่อะกินเยอะสารพัดที่จะกินละ
อยากจะน้ำ
ร้อย
ครับ กินเลย
มา
โลกก็หักบ่นี่
กินไม่กินก็หักเหมือนเดิม
กินไม่กินนะฮะ
กินก็หักเหมือนเดิม
เอ๊ะ
ถ้าเองไม่กินนี่ตอนเย็นห้ามกินอยู่นี่นะ
กินก็ได้พี่
ฮะ
เฮ้ยมันเข้าชมรมตรงนี้ไปพวกขี้น้อยใจนี่มา
พี่ตีน มันก็ยุ่งหนูสิมันจะยุ่งหนู
ไม่รู้แล้ว นี่ใครเก่งกินไม่ใคร
จานโท
ฮะ
จานโทมา
ฮะ
เชฟกระทะบิน
ใครเป็นคนทำเนี่ย โยอ่ะ
กิน
กินได้ไหมพี่
กินไม่ได้ก็ต้องกินนะพี่เอ้ย
ทำไมมันดูเหลือเยอะจังเลยมันเหมือนไม่อร่อย
ก็ไม่ต้องกินไงก็บอกแล้วมัน
อืดแล้ว
ทำเต็มหม้อเนาะ
โอ้ต้มยำปลากระป๋องนี่ ต้มยำปลาติดคุก
นะพี่มงคลศักดิ์
เอาเลยครับผมเรียบร้อยแล้ว
กินเหมือนกัน กินข้าวก่อน
โอ้เสียนนท์ไฟเตอร์
ไฟเขาจะไหม้แล้วเว้ย
มาจากไหนเนาะเสียนนท์ไฟเตอร์นี่
พี่มันเกียร์ทำไมมันกระตุก
รถไหน
เกรด
ยังไม่เต็มเลย ยังไม่เต็มดีไม่เลย
กลับมาอีกแล้ว
ไปวิ่งงานไหนครับนี่เสียนนท์
กลับมาอีกแล้วเหรอ เอา เองกลับมานี่กันแล้วนี่ เอานึกว่าแต่กลับ
นี่เส้นมันอ่อนเกิน
โอ้อากาศร้อนครับวันนี้
ทำยาก
แต่ดีที่มีลมมาหน่อยครับ
ดูเป็นโค้ดอ่ะ
ก็พอดับร้อนได้นิดหนึ่งครับ
แสดงก็กินกันแบบดึกๆเลย
กลับมาอีกแล้วล่ะ
โอ้เสียบอย คุณแผนวันกรวดด้วยนี่
เออ
ที่ดูข้างหลัง
ใช่ป่ะ ไม่ได้ดูเนาะ
ฮะ
วิ่งอยู่ไหนนี่ ใคร
เฮ้ยระวังงูด้วย
แข่งเขาอยู่
เฮ้ยมาสองทีเลย
โอ้ดูข้าวไหม ฝนไม่ตก3 วันนี่เหี่ยวแล้วครับ
เข้าก็ เลยแล้วตรงแล้ว
โอ้
สงสัยจะเหนื่อยไหมล่ะ
เริ่มเหี่ยวแล้วครับนี่
เงาเบอร์ไม่ล่ะเดี๋ยวพี่แคปเบอร์
ตีสองตรง
กินนมแบบอ๋อ
ตรงไหนไม่ต้องโค้งก็
เอาไปเทหน่อย
ลองใหม่ครับ วันนี้ทิส
เป็นยังไม่เต็มอ่ะ
วันก็วิ่งเกือบเสร็จแล้วเนาะ
เป็นหลุม
เอาละเสร็จแล้ว
โอ้ <laughs> จีกอเลย
น้ำมันวันละ
นี่มันขึ้นไปเลยดีกว่า
เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวก็ตักเองว่ะ
นี่เอาเราจีกอ โอ้
เออ
แน่นอนเลย
เออเสียมุกกับข้าวกันเบอร์
ยังโซ่ ฝ่ายละตลอด
โอ้มันรึด ไม่ได้ขันน็อตเย้ <laughs> เย้ อันตรายแล้ว
เพราะว่ามีอีกเป็น20 จุดอ่ะงานแบบเนี้ย เนี่ยที่เราทำอ่ะ
อีก20 จุด ก็สายเดียวกันเลยพี่
สำหรับคลิปนี้ก็
ดูไปแล้วมันก็สายเดียวกันไปนี่ก็ไปนั่นตรงนั้นใช่ไหมล่ะ
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
แต่ตรงนี้น่าจะ